วันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ สหรัฐศาลสูงนะฮะสหรัฐศาลฎีกาน่าจะตัดสินใจแล้วนะฮะ แต่เดิมเนี่ย อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราน่าจะรู้แล้วล่ะว่าศาลฎีกาจะตัดสินตามศาลชั้นต้น หรือศาลอุทธรณ์หรือไม่นะฮะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าตัดสินใจตามนั้น จริงๆแล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทางศาลฎีกาน่าจะตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นการล้อ ข้อมูลเดิมของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์มาเป็นศาลฎีกา แต่ศาลฎีกาเลือกที่จะ ไม่
Recording in progress.
ไม่ตัดสินนะครับแล้วก็ขอขยับ ดูให้ดีอีกทางหนึ่งนะฮะซึ่งทำให้เราเองก็เป็นห่วงนะครับว่า เราอาจจะมีใจชื้น ข่าวโซเชียลเขียนกันว่ามันน่าจะ แพ้นะครับทาง ฝ่ายบริหารของประเทศ สหรัฐจะแพ้เพราะนั้นแล้วเนี่ยต้องคืน เงินภาษีที่เก็บไว้ให้กับผู้นำเข้าทุกรายนะฮะ แต่ศาลฎีกาไม่ตัดสินใจในที่ที่ผ่านมาก็ถือว่าตื่นเต้นมากว่าทำไมถึงยังไม่ตัดสินใจทั้งที่ข้อมูลมันล้อกันหมด นะฮะ ก็เลยทำให้เราต้องดูว่าศาลฎีกากำลังจะหาทางออกตรงนี้ยังไงนะครับ ซึ่งวันที่สิบสี่นะฮะคือวันพุธนี้นะครับ นะฮะซึ่งได้เป็นวันพุธตอนคืนของที่บ้านเรา ศาลฎีกาน่าจะให้ความตัดสินออกมาว่า ให้ความเห็นเรื่องนี้ยังไงสอดคล้องกับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือไม่ หรือจะมีแนวทางยังไงที่ให้ฝ่ายบริหารของประเทศ สหรัฐจัดการกับปัญหาของการที่มีการนำเข้าสินค้าเข้ามาบริโภคมากขนาดนี้ยังไง ถึงแม้ศาลฎีกาตัดสินในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย โดยหลักการฝ่ายบริหารก็ชี้นำพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ทางฝั่งผู้บริหารของฝั่งประเทศ สหรัฐจะใช้มาตรการอื่นหรือใช้มาตรการเดิมอยู่แล้วนะฮะเข้าใจว่าตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่นะครับ วันพุธนี้เราจะรู้กันว่า จะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือภาพที่เราเป็นห่วงเหมือนกันว่า ภาพของโลกที่เรารู้สึกว่าอาจจะคลายตัวอาจจะไม่ได้คลายตัวก็ได้นะครับ นะเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของศาล นะฮะไม่สามารถจะชี้นำได้ว่ามันจะเป็นยังไงรู้แต่ว่าการเลื่อนคำตัดสินมีเหตุผล นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่าตัวเลขส่งออกของเราจะดี ในปีที่ผ่านมา แต่ปีหน้าเนี่ยภาพของโลกเนี่ยขยับ กระทบเราหลายๆภาพมากนะครับ ถ้าให้ความเห็นตอนนี้เนี่ย การขยับ เรื่องน้ำมัน นะฮะโดยการที่ทางฟาก สหรัฐตัดสินใจที่จะเข้าไป engage นะฮะเข้าไปดูแลประเทศ ที่เป็นแหล่งผลิตสำรองน้ำมันที่ใหญ่สุดของโลกอยู่ นะฮะ เวเนซุเอลานะครับก็จะทำให้ภาพของการ supply น้ำมันเนี่ยตื่นเต้นมากนะครับ เข้าใจว่าน้ำมันจะล้นออกมาเยอะพอสมควร อาจจะถูกลงแต่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยสหรัฐก็จะสกัดกั้น การขนส่งน้ำมันนะฮะของทางฟากรัสเซีย นะฮะเพราะนั้นมันก็จะวุ่นวายพอสมควร นะฮะ เรื่องอีกเรื่องนึงก็คือว่า เม็กซิโกซึ่งเป็นประเทศที่นำเข้าชิ้นส่วนต่างๆจากจีนกับอาเซียนนะฮะ ตัดสินใจที่จะขยับภาษี นำเข้านะฮะ ซึ่งสูงมากระดับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการ ฝั่งเอเชียเกือบทั้งหมดนะฮะ ซึ่งเป็นคนที่ส่ง supply ในเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปที่ประเทศ เม็กซิโกนะเพื่อการประกอบแล้วก็นำเข้าแล้วส่งเข้าไปในฝั่ง ยู เอส เอ เนี่ยเกิดปัญหาทันทีนะครับ เข้าใจว่าทางเม็กซิโกเนี่ย ล้อนะครับล้อทางฝั่ง ยู เอส นะในการที่จะต้องการให้ supply chain เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศเองนะฮะซึ่งสหรัฐใช้แนวทางนี้นะฮะและเม็กซิโกซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่พอสมควร แต่เดิมเป็น onshore ก็คือเป็นคนที่ส่งสินค้าเข้า ยู เอส เอ เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยจะพึ่งนะวัตถุดิบก็ดีพึ่งชิ้นส่วนก็ดีเนี่ยทางฝั่ง เอเชียนะครับโดยเฉพาะรวมทั้งไทยด้วยนะครับ พอเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ประกอบการไทยที่ส่งออกไปที่เม็กซิโกเพื่อไปประกอบสินค้านำส่งเข้า ยู เอส เอ ก็จะเจอปัญหาเช่นเดียวกันนะฮะ คือมิติสองอันนี้เรื่องเวเนซุเอลากับเรื่องเม็กซิโกถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ทำให้เราผู้ประกอบการภาคส่งออกเนี่ยเป็นห่วง